แล้วเข้าตรงไหนนะ แม่จ๋าเข้าตรงไหน
วัดอะไรครับลูกตะวันมาวัดอะไรครับ
วัดโพธิ
อ่าวัดมงคลบพิตร
หลวงพ่อ หลวงพ่อมงคลบพิตร ตะวันมาทำอะไรครับ ตามรอยอีเล้งเค้งโค้ง
อ่า อ่า
ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิภวตุสัพพมังคลังสัพพันตุสัพพเทวตา
กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม เก่งสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ
บริจาคนะครับที่พี่น้องนะครับทุกทุกท่านได้ร่วมทำบุญกันมานะครับทุกบาททุกสตางค์ของพ่อแม่พี่น้องก็มีส่วนร่วมจะร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารพระบรมบพิตรนะครับก็ขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับมีความประสงค์ครับต้องการจะร่วมบริจาคนะครับกระเบื้องมุงหลังคาวิหารจำลองนะครับซึ่งทางมูลนิธิพระมงคลบพิตรนะครับได้อำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับเปรียบเสมือนคาวิหาร ของจริงนะครับส่วนกระเบื้องทุกแผ่นนะครับที่ท่านเขียนชื่อนามสกุลของท่านลงหลังแผ่นสามแสนแผ่นนะครับชื่อของท่าน นาม
เท่าไหร่จ๊ะ ชิมดูดิ โอ้ไอติมชิมดูดิ อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลยเอากินนี้
ฮะ ชิมดูก่อนแล้ว
ไม่ เรากินที่บ้าน
โอเคไปไปกินที่ ฮะ
กินที่บ้าน
ฮะ
ละลายพอดีลูก
กินที่บ้านมันก็เป็นน้ำสิลูก
สายไหมได้นะคะชิ้นละยี่สิบบาทค่ะสามถุงห้าสิบสามถุงร้อยได้ค่ะพี่ลองมาชิมก่อนได้นะคะ แป้งใหม่ๆจ้า
มาค่ะ มา ป๊าป๊ามาค่ะ
ครับครับไปเลยครับลูก ตะวันตะวันตะวัน เอาโรตีสีม่วงไหม เอาโรตีสีม่วงไหม นี่โรตีสีม่วง กัดกลางอ่ะคุณนะโอ้ยโอ้โห โอ้ย เดี๋ยวนะ กัดเขากัดกลางลำเลยขอบคุณนะครับ
อ่ะอ้ำอ้ำหันหน้ามาหันหน้ามาให้พี่อั๋นกิน ไหนหันหน้ากัดให้พี่อั๋นดูดิ
อร่อยตรงสีม่วงเนี่ยนะฮะ อืม